แน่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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา ไม่เอาลุกขึ้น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  ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เอาย่าไม่ให้นอนย่าให้นั่งได้ลุกขึ้นนั่งเล่นได้แต่ไม่ให้นอนอย่างนั้นไม่เอา ต้องไปอาบน้ำสระผมแล้วนะ สระผมแล้ว ฝนตกไหม